สวัสดีครับตู่ธรรมทำโกโก้ครับวันนี้เจอกันในวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 เมื่อคืนฝนลงครับ ประมาณตีหนึ่งตีสองเนาะนะครับดีครับเป็นลมไม่แรงนะครับที่ลำปางนะครับ ก็เลยมาสำรวจต้นโกโก้ข้างบ้านว่าเป็นประมาณไหนก็จะให้เห็นว่า ตอนนี้นะครับ ควรจะแต่งกิ่งนะครับในช่วงของฝนลงครั้งแรกเนี่ยครับควรแต่งกิ่งเลย มาดูกันว่าทำไมต้องแต่งกิ่งครับเราจะเห็นน้ำหนักพอดีผมตัดไปแล้วนะครับผมเลยมาเพิ่งนี่คิดได้ว่าถ่ายคลิปนะครับตัดปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ เราจะเห็นน้ำหนักของใบนะครับและความโป่งความโค้งของงอของยอดนะครับถึงแต่งได้แต่กิ่งต้นนี้นะครับที่ผมเคยทำคลิปที่แล้วนะครับว่าไอ้นี่ผมต้องควรเอาออกจริงๆต้องตัดนี่เลยนะฮะ ตัดกิ่ง ผมถึงเคยพูดว่าอนาคตผมต้องตัดต้นนี้ออกไปนะฮะต้นคู่นี้เห็นไหมต้นนี้ออกไปเหลือต้นหลักต้นเดียวเห็นไหมนะครับให้มันกิ่งขึ้นด้านบนนะครับอันนี้น้ำหนักมันไปด้านโน้นละโน้มนะครับจริงๆก็คือเราต้องรักษาทรงพุ่มคือ 1.50 เมตรใช่ไหมครับแต่เนี้ยมันเกิน 1.50 เมตรแน่นอนเกือบ3 เมตรได้นะผมนะครับปลายโน้นผมก็เลยตัดออกเพื่อให้โป่งครับ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าช่วงนี้ถ้าฝนลงแล้วแสดงว่าเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วไม่ใช่ฝนพายุนะครับ ไม่ใช่เข้าหน้าฝนแล้วนะครับโอ้โหน้ำผม โอเคครับไปเห็นบรรยากาศข้างบ้านนี่เข้าข้างบ้านครับเห็นไหมฮะ กิ่งน้ำหนักโน้มเห็นไหมฮะเดี๋ยวมันต้องตัดเห็นไหมมันจะโน้มลงพอโน้มปุ๊บนะครับกิ่งมันงงลงพอตัดมันจะเด้งขึ้นเองนะครับเด้งซึ่งส่งพุ่มไปนะครับประมาณนี้เห็นไหมอันนี้ต้นอายุโกโก้6 ปีกว่านะครับ ข้างบ้านนี่6 ปีกว่าแล้วนะ อันนี้ผมถ่ายตามแนว นอนให้ดูนะครับ ชายคาครับกิ่งเนี้ยเป็นอนาคตผมต้องตัดออกนะครับ ตัดออก คือแต่งตั้งแต่แรกมันก็จะรักษาทรงได้ดีเห็นไหมผมแต่งไม่ดี ยาวไปนู่นแล้วครับยาวเป็น5 เมตรแล้วครับยาวไปนู่นสุดท้ายกิ่งนี้ต้องเสียเห็นไหมฮะ กิ่งนี้ต้องเสียถ้าจริงๆต้องรอให้กิ่งเนี้ยกิ่งกระโดงนี้ขึ้นไปทรงพุ่มขึ้นไปเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยกิ่งเนี้ยเห็นไหมลักษณะดีเห็นไหมกิ่งกระโดงเราก็จะรักษากิ่งแล้วปัดปลายยอดตรงนั้นได้เห็นไหมฮะ ตัดตรงนี้ให้กิ่งกระโดงขึ้นไปครับประมาณนั้นครับเห็นไหมกิ่งเนี้ยผมลบเอาค้างไว้เห็นไหมเพราะผมรักษาว่าให้กิ่งนี้ขึ้นไปแทน ต้องพิจารณานะครับประสบการณ์ต้องมีเห็นไหม กิ่งโน้นเก็บยากไหมครับหลังคาบ้านแล้ว ผมจะตัดนะครับตัดยอดนี้เลยเนี่ยนะครับตามปลายนิ้วนะครับตัดตรงนี้เลยครับเพื่อไม่เก็บยากครับ นะเห็นไหมกิ่งเนี้ย ไปละเนี่ยน้ำหนักลงเห็นไหมครับดูต้นนี้เป็นหลักเลยนะครับมันแตกต้นตั้งแต่อันนี้ไม่ใช่เก็บกระโดงนะครับมันแตกต้นตั้งแต่ตอนปลูกแล้ว มาดูต้นเสียบยอดครับ เสียบยอดจะแตกต่างกับต้นที่ ก็เรียกว่าปลูก เพาะเมล็ดนะครับเสียบยอดตั้งแต่ฐานเห็นไหมฮะ เราจะไม่ให้ทรงฝูงสูงเสียบยอด ร้อนจัดนะครับ ถูก ทิ้งนะครับถูกทิ้งง่ายๆบีบง่ายๆบีบนะฮะเห็นไหมบีบนุ่มเลยครับเมล็ดสวยนะ ICS 95เม็ดสวยมากแต่ว่า น้ำหนักหมายถึงว่าเยื่อน่ะมันหมดไปแล้วนะครับเยื่อมันหมดมันก็เลยไม่ต้องเอาทิ้งนะฮะบีบดูถ้ายังแข็งอยู่ แต่ไม่ทิ้งนะครับหรือเหลืองคาต้นเนี่ยนะครับในลูกต้นนี้ลูกนี้ก็ใกล้สุกแล้วผมแต่ว่าผมเวลาผมที่เก็บรอบเนี้ย เก็บหมักทั้งหมดเลยนะครับ หมักเล็กหมักได้นะฮะหมักเล็กหมักได้ไปดูในคลิปของการหมักของผมนะครับที่ทำไว้อยู่นะครับ เราจะเห็นไหมฮะ จริงๆกิ่งมันจะงงหมดมันตกหมดเพราะน้ำหนักครับมันจะงงลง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 นะครับปลายยอดปลายกิ่งครับแต่ดูคลิปของคนที่เขาปลูกนานๆมาจากต่างประเทศมานะครับเขาจะตัดแต่งด้านบนนะฮะ ตัดด้านบนหมดเลยเพราะไม่ให้น้ำหนักงงลงไปนะครับน้ำหนักงงลงไปก็จะเหลือทรงพุ่มประมาณเนี้ย นะครับ เป็นทรงพุ่มประมาณเนี้ย แสงมันไม่ได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คือผ้าที่จะ ไม่ส่องแสงนะครับเพราะว่าฝนมัน เหมือนแต่คืนแล้วนะครับก็ดีได้ความชุ่มชื้นครับสภาพอากาศความชื้นสัมผัสดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ แต่ทำคลิปสั้นๆให้ดูนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็แต่งทรงตัวนี้ ขนาดก็ต้นนี้ผมว่าแต่งดีแล้วนะครับ ยังมีปัญหาเรื่องกิ่งออกผมจะต้องตัด แต่งไปเรื่อยๆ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 แล้วเราจะรู้และเข้าใจมากขึ้นนะครับ ฝนลงควรแต่งกิ่งแล้วใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ เพื่อบำรุงให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าฝนยังไม่ลงพายุยังไม่ลงนะครับอย่าเพิ่งแต่งนะดูสภาพอากาศนะครับ เราจะรู้แล้วว่าปลายยอดประมาณไหนยังไงนะครับนะดูทรงพุ่มเอานะครับแชร์ประสบการณ์ครับตู่ธรรมทำโกโก้ครับสวัสดีครับ